มาเดี๋ยวรถมานำอยู่บ่ครับ เดี๋ยวรถมานำอยู่บ่ บ่
ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ
สติกเกอร์บ่ ขอขอรับใจจักแผ่น
น้ำฝนดัมซิ่งครับผมมาจากกัน
ครับผม
<laughs>
คือคือถ้าถ่ายวิดีโอไปซะก่อน
นี่ครับ กำลังจัดตั้งขบวนครับพี่น้องครับอยู่กับผมนะครับเด็กหนองทองหลางเก่าครับ แหนมาโดนเรามาต้อง ตากล้องครับ รถรอครับรถรอ สายล่องพี่บูนครับ
ครับผมดัมซิ่งนะครับ
ทีมงานหลายทีมงานอยู่ครับ นี่ครับ <laughs> ครับผม หลายทีมงานครับกำลังจัดตั้งขบวนครับ เดินทางเข้าวัดหนองแต้นะครับกำลังรอทีมงานอยู่ครับกับรถแห่เข้ามาอยู่ มีตำรวจนำทางอยู่ครับ ขอความอนุเคราะห์ไป นี่ครับ ครับ มีแต่รถคันละรอครับวันนี้
อาทิตย์ขอที่เกิดวันนี้เด้อ
เออ อ๋อมีแต่รถคันละรอครับนี่หลายคันอยู่ครับ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเนี่ย
ครับหนาเงาครับนี่จอดอยู่หลังหมู่ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังขบวนน้ำครับ
บ่ว่าไทย ไกลมันไกลเงาเลย
ไอ้หมอดิครับ เนี่ย
เอาบ้านตกบ้านตก
พาเจ้าครับ
เออนี่ โอ้ย
เดี๋ยวหนายาวครับหัวยาว สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับ
โอ้
โอ้ยรถรอครับรถรอ
โอ้ยแจมแจมเลยนะเว้ย
หายไปดิครับ โอ้ยขี่ไกลมาเลย
โอ้ย ยังก็มาจอด โอ้ยบอกซุ่มบีบใจบอกซุ่มนั่นมันมาจอด
ไม่ใหญ่เลย
ที่ซื้อยาสูบก็ซื้อยังก็ไม่ได้ซื้อ
นี่จะรถคันละรอครับนี่ ตอนนี้อยู่ปั๊มแยกหน้ากระแซงนะครับอำเภอเดชครับมีแต่รถคันละล้อครับ รวมรวมกัน อ๋ออ๋ออาคพลครับนี่ ลั่นลั่นได้ลั่นลั่นเนี่ย ครับผม โอ้ ครับผม หลายคันครับมีแต่รถคันละล้อครับวันนี้ มียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับน้ำฝนมันก็มาครับกับอุบลดั้มซิ่งครับ หมอก๋วยเตี๋ยวครับ อันเด็กหนองทองหลางครับอ๋อฝากติดตามไปด้วยครับ รถคันละล้อครับ อู่รัตดารัตนะครับ หลายทีมงาน ครับบอลไล่ครับ ฝากกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางไงนะครับนี่ครับทักทายพี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับ อาจจะบอกติดๆขัดๆขออภัยนะครับ ถึงมาจากวิไลครับเนี่ย โอ้ย
เรียกเรียก
ว่าเขาแห่ขบวนเป็นกรรมการวิชาชีพเขาก็เลยได้ไป
บ่เป็นดอกก็ตัว
อืมโอ้ยตัววิไลเลย
เท่าดอก
เฮ้ยเอา
จักเรียกบ่เรียกต้องไปตีแล้วจ้า ก็หลวงรอเป็นมาพี่
รถไปไหนข้างในนี่ โอ้คิตตี้ครับ ลายงาม ฮัลโหลคิตตี้ครับ โอ้กันชนหนาโหดๆครับนี่
มันล่องได้บ่
จัดจัดลองมาได้ลองมาได้
โอ้ย
โอ้ กันชนครับแต่งไม่ดี หนารอๆครับ นี่ครับโอ้ย ไฮโดรลิกยกครับคันนี้ ไฮโดรลิกยกยกกันชนนะครับ แน่นอนแน่นอน
โอ้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นี่เนาะ ได้มาเลยตัวนี้
หมื่น
มันโอ้ย
หมื่นสี่โอ้
มอเตอร์มันหมดเรื่องยังไงตัวนี้
แน่นอนครับรถรอครับ คือว่าย้ำรถจะออกแอบค้างเลยนี่
เออเปิดได้ รถยังสั่นเลย
บอกเลยเด้
ว้าว
ตามหมอยากเว้ย
งู
สองปีเลยสองสามปีล่ะ
ครับ
สองสามปียัง
รถไหนรถเก่าหรือรถ
รถรถเท่า รถใส่เออ
สวัสดีครับมีคันละรอครับนี่ หลายคันอยู่ครับประมาณ บ่ต่ำกว่าหาสิบคันนะมั้งครับนี่ผมก็บ่อยนับเพื่อน พิกัดอำเภอเดชนะครับ มีรถตำรวจนำทางอยู่ครับเดี๋ยวกัน ถ่ายถอดรถให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ มีแต่รถคันงามๆครับนี่ เอาไปวัดหนองแต้นะครับวัดหนองแต้ อยู่ทางอำเภอเดชดีครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับมามีแต่รถคันละรอครับ หนังเอาเขาจอดอยู่นะ
สองอ่ะ
เจ้าไง
เจ้ามันเข้า
เรื่องโทรศัพท์เจ้าเหรอ
โอ้น้ำเนี่ย
บอก เอารถไปเด้อเดี๋ยวไปเอาหน่อยก่อน เดี๋ยวพาเบิ้งยางมือหนานหลังครับ โอ้ยครับจู สวัสดีครับผม เอารถไปจอดตรงไหนเลย
ไอ้ไทยรถ
เออ
ว้าย
ย่างบัวเนี่ย
นี่ครับที่เด็ดครับ โอ้แต่ลม หนาเงาแล้วรอครับ นี่เท่าเท่าแก่หน่อยมาเองครับวันนี้เท่าแก่ ไปได้เพื่อนไหนเห็นตาโดน โชคอภิรักษ์ครับ รถรอครับรถรอ ภาพอาจจะบ่นิ่งบ่ได้ขออภัยนะครับ ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ อุบลดั้มซิ่งครับผมนี่
ลูกสาวใครเนี่ย มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับอุบลดั้มซิ่งครับยูทูบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
กับผมใจเอกนุท่อนนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับ
ครับ
อ่าคันนี้ของ งงเหรอ
<laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับผมว่าหันเลยอุบลดั้มซิ่งครับ
Sorry ass D J.